Take it to the next level.
ปกติถ้าช่วงไหนที่กิฟว่างกิจกรรมส่วนใหญ่ที่กิฟชอบทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นไปวิ่งออกกำลังกายหรือว่าไปเดินขึ้นดอยสุเทพกับเพื่อนๆนะคะสังเกตว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ที่กิฟทำก็จะเป็นกิจกรรม outdoor กลางแจ้งนะคะแต่ปัญหาหลักๆที่สายออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างกิฟเจอนะคะก็คือว่าเวลาเราออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้ง เวลาจะดูนาฬิกาอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้มองเห็นจอไม่ชัด บางทีกิฟจะต้องแบบหลีตาเพื่อมองทางหรือว่าดูข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะจนกิฟเนี่ยได้มาเจอกับตัวนี้เลยค่ะ GARMIN fēnix 8 MicroLED รุ่นนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าจอสว่างขึ้นมาก ตัวนี้ค่ะมีไฟ LED ในตัวมากถึง 400,000 ดวงด้วยกัน จอสว่างสูงสุด 4,500 nits สว่างเทียบเท่ากับทีวีเลยนะคะ ซึ่งจอ Smart Watch ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะเป็นจอ OLED แต่ถ้าเป็นจอ Micro LED ตัวนี้ค่ะ จะเด่นตรงที่ว่าสีสดใสกว่า จอชัดกว่า สว่างกว่า เวลาที่เราออกไปใช้ชีวิตข้างนอก อยู่ในที่แบบว่าแสงแจ้ง แสงจ้า เราเนี่ยก็จะมองเห็นจอได้ชัดขึ้นนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอแบบว่ามองมุมกว้างแบบพิเศษข้อดีคือยังไง สีชัดแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการมองมุมข้าง ก็จะทำให้เรานะคะมองนาฬิกาได้แบบชัดเจน เหมือนกับที่เวลาเรามองตรงๆเลยค่ะ เมื่อกี้กิฟได้พูดถึงเรื่องความสว่าง อย่างที่กิฟบอกไปว่าความสว่างสูงสุด 4,500 nit แน่นอนว่าเรื่องของการใช้กลางแจ้งก็สบายบลืออยู่ละ ส่วนเรื่องของกลางคืนหลายๆ คนอาจจะกังวลว่าแสงจ้าแบบนี้พอไปใช้ตอนกลางคืนแล้วมันจะจ้าจนแสบตาหรือเปล่า จากการที่กิฟได้ลองใช้มานะคะ แสงจ้าจริง แต่เป็นแสงจ้าที่ไม่ทำให้เราปวดตา ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีฟีเจอร์ทั่วไปให้ใช้อีกเยอะเลย รวมไปถึงฟีเจอร์สุขภาพก็ถือว่าครบครันเลยค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะก็ยังมีฟีเจอร์ ECG แล้วก็ Move Alert ด้วยส่วนใหญ่ที่กิฟใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Multi Training สำหรับใครที่อยากฝึกอยาก train กีฬาอยากฝึกซ้อมกีฬาเช่นอย่างบางทีกิฟจะ ชอบไปวิ่งมาราธอน กิฟก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะเพื่อเป็นการ train เวลาแล้วก็ระยะการวิ่งของตัวเองได้ด้วยค่ะ รวมไปถึงเขามีฟีเจอร์การ save course ระบุสถานที่เพื่อให้เราวิ่งไปตามจุดต่างๆ ที่เรากำหนดได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับกีฬามากถึง 100 ประเภทด้วยกันค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ Climb Pro เช่นถ้าใครอยากจะปีนเขาดูสถิติอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ มีประสิทธิภาพมากๆเลยฟีเจอร์นี้ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ หลายๆ คนถ้าเคยผ่านการใช้ GARMIN จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าใช้แบตเตอรี่ได้นานมากบางทีเกือบเดือนเลยค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นานสุด 10 วัน แต่เท่าที่กิฟลองใช้มาตั้งแต่แรกเนาะกิฟชาร์จแบบ 100% ส่วนตัวกิฟอะคือออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ใช้ในออฟฟิศซะส่วนใหญ่ สามารถ standby ได้ 2 สัปดาห์เลยค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการใช้จนลืมชาร์จเลยนะคะกิฟเพิ่งชาร์จล่าสุดคือ 2 วันที่แล้วเองค่ะก่อนกดถ่ายนะส่วนถ้าเปิดเป็นฟีเจอร์ Always on Display หรือว่าใช้ไปออกกำลังกาย ก็ยังสามารถ Standby แบตได้มากกว่ารุ่นอื่นๆที่กิฟเคยใช้มา กิฟยอมรับเลยว่ากิฟใช้ Smart Watch รุ่นอื่นมาก่อนที่เขาสามารถใช้แบตได้มากสุด 2 วันหรือไม่ก็ 3 วันอะไรแบบนี้ การที่กิฟได้เปิดโลกมาใช้ GARMIN ตัวนี้ค่ะ ที่สามารถ standby แบตได้เป็น 10 วันแบบนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกและกิฟใช้จนลืมชาร์จเลยค่ะ อย่างที่บอก ซึ่งถ้าให้กิฟพูดเฉยๆ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะคะ กิฟก็เลยได้ไปลองใช้กับกิจกรรมที่กิฟทำเป็นประจำอยู่แล้วแหละ ก็คือเรื่องของการออกไปวิ่งข้างนอก กิฟได้มาลองใช้ตัว GARMIN fēnix 8 MicroLED รุ่นนี้นะคะ อย่างที่กิฟบอกไปเลยว่า เวลาที่กิฟไปวิ่งข้างนอกจากการที่ใช้รุ่นเดิมก็คือว่ามันมองจอไม่ค่อยชัดถ้าอยู่กลางแจ้ง แล้วก็ต้องแบบเพ่งเล็งสายตา ตัวนี้หมดปัญหาเลยค่ะ ถือว่าแก้ pain point ของกิฟได้มากเลย เวลาวิ่งมองจอได้สะดวกดูข้อมูลได้ครบได้ชัด อีกอย่างหนึ่งคือแบตอึดด้วยจะใช้ฟีเจอร์อะไรก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องกลับบ้านมาชาร์จแบตนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลย ส่วนใหญ่อะกิฟจะวิ่งตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนกลางคืน อาจจะเป็นช่วงแบบหลังเลิกงานอะไรแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ถ้าวิ่งตอนกลางคืนอะบางที่ไฟมันก็จะไม่มีคนอื่นเขาก็จะไม่เห็นว่าเรากำลังวิ่งอยู่ ซึ่งกิฟก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะ เปิด LED flashlight ผ่านตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวกิฟจะขออนุญาตเปิดให้ดู จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันสว่างไงอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ ถ้าเราเปิดไฟ LED flashlight ตรงนี้อยู่ คนอื่นเขาก็จะได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็ถือว่าทำให้เราใช้ชีวิตในช่วงกลางคืนได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ซึ่ง LED flashlight ตัวนี้ค่ะ สามารถปรับระดับได้สูงสุด 4 ระดับด้วยกัน ก็คือไล่จาก 1 2 3 4 แล้วก็สามารถใช้เป็นไฟสีแดงหรือว่าไฟ SOS ได้นะคะ เผื่อว่ามีกรณีฉุกเฉินอะไรแบบนี้ ก็สามารถเปิดผ่านนาฬิกาตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ GARMIN ตัวนี้ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Smart Watch ของสายผจญภัยเลยนะคะ กิฟก็เลย ได้เอาไปใช้กับการเดินป่า อันนี้กิฟขอออกตัวไว้ก่อนว่ากิฟเป็นมือใหม่สำหรับการเดินป่าเลยนะคะ ดังนั้นการใช้ GPS หรือการดู GPS มันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับกิฟมากๆเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้น่ะกิฟก็ได้ยินชื่อเสียงของ GARMIN มาพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องของ GPS เพราะเขาก่อนที่จะมาทำนาฬิกาเขาได้ทำเรื่องของ GPS มาก่อนนะคะ กิฟก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจเวลาที่จะใช้ตัว GARMIN นะคะ ดูเส้นทางในการเดินป่าของกิฟ ครั้งนี้เนี่ยกิฟได้ไปเดินป่าที่เส้นวัดผาลาดนะคะ เริ่มต้นที่จุดประมาณสักมช.แล้วก็ปักหมุดขึ้นไปตรงวัดผาลาด ตอนที่กิฟใช้กิฟตั้งค่าใน Garmin Explore ก่อนให้เป็นการบันทึกเส้นทาง แล้วก็หลังจากนั้นกิฟก็ตั้งค่าบนนาฬิกาค่ะ ว่ากิฟจะปักหมุดไปตรงเส้นไหน หลังจากนั้นกิฟก็เดินทางตามที่ตัว GARMIN เขาระบุเส้นทางเลยว่าเราควรไปทางไหน คือถ้าเส้นที่เรายังไม่ได้ไปเขาจะขึ้นเป็นจุดสีชมพู แล้วก็สามารถเดินทางตามเส้นสีชมพูได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเส้นไหนที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นสีแดงถ้าเราแยกทาง เกิดว่ากรณีที่เราแยกทางหรือว่าไปผิดเส้นทางเขาก็จะขึ้นเตือนให้เรานะคะ อยู่แล้วก็ไปตามจุดสีชมพูที่เขากำหนดไว้ ซึ่งอันนี้ค่ะถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ กิฟก็ตามเส้นทางไปที่เขาบอกนั่นแหละ มือใหม่อย่างกิฟก็คือไม่หลงเลยนะคะ คือช่วงที่กิฟไปมันจะเป็นช่วงสายๆและไม่ได้เป็นตอนเช้าหรือว่าเป็นตอนเย็นช่วงมืดๆนะคะ การใช้ของกิฟก็คือว่าบางทีมันก็จะเจอแสงแดดบ้าง อย่างเรื่องของการใช้กลางแจ้งเห็นได้ชัดเลยว่าจอ MicroLED ของเขามีประสิทธิภาพมากจริงๆค่ะทำให้กิฟแบบมองเห็นเส้นทางระยะทางอะไรได้ชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องของ LED flash ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงตอนกลางวันมีแสงบ้างไม่มีแสงบ้างนะคะ บางทีกิฟไปเจอแบบพืชพันธุ์ บางทีกิฟไปเจอพวกเห็ดใบไม้หรือว่าสิ่งแปลกใหม่อะไรต่างๆ กิฟอยากดูใกล้ๆ คือถ้ามองตาเปล่ามันก็เห็นอยู่ละ แต่กิฟอยากลองใช้ตัว LED flashlight ไง ก็เลยแบบกดแล้วก็เปิดส่องเข้าไปว่ามันเป็นยังไง ทำให้กิฟมองเห็นได้ชัดขึ้นว่าสิ่งมีชีวิตตรงที่กิฟเห็นอยู่นี้เนี่ย detail มันเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย หรือว่าบางทีเส้นไหนที่มันมืดๆไม่ได้มีแสงสว่างมากพอนะคะกิฟก็สามารถเปิดใช้ไฟฉายตัวนี้ค่ะส่องเพื่อดูทางได้อีกด้วย หรือว่าถ้าสมมตินะว่าเป็นกรณีฉุกเฉิน เราก็สามารถใช้ไฟสีแดงตัวนี้ค่ะเปิดเพื่อขอความช่วยเหลือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะ ด้วยความที่ว่าเราไปเดินป่าบางทีมันก็จะเจอลำธารน้ำตกอะไรแบบนี้ เราก็จะแวะเล่นถูกต้องไหมคะ ซึ่งบางทีถ้าสมมติว่าเราใช้ Smart Watch รุ่นอื่นที่มันไม่ได้กันน้ำเราอาจจะต้องถอดทิ้งไว้ แต่ตัวนี้คือหายกังวลเลยค่ะ สามารถใส่เล่นน้ำได้ เพราะว่าเขาสามารถทนความลึกได้ถึง 40 เมตรด้วยกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ส่วนเรื่องของตัวเรือนตัวนี้เป็นไทเทเนียม แข็งแรงกันรอยขีดข่วนถ้าไปชนหินอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะมีรอยส่วนสายตัวนี้อันนี้เป็นสายซิลิโคนนะคะ Paper Grey Silicone Band กันน้ำแน่นอนแล้วก็แห้งไวด้วยค่ะ กิบชัยมาละ confirm เลย พอไปถึงวัดผาลาดหลังจากนั้นกิฟก็แวะถ่ายรูปนั่งชิลแล้วก็ทำการไหว้พระนะคะก่อนกลับ ซึ่งตอนที่จะกลับกิฟก็ไม่ได้นั่งรถกลับนะคะ ก็คือมายังไงก็กลับอย่างนั้นไป route เดิมเลย คือตัวนี้ค่ะกิฟจะใช้ฟีเจอร์ back to start ที่อยู่ใน GARMIN นั่นแหละ เราปักหมุดเริ่มต้นตรงไหนไว้ แล้วก็ถือว่ากลับเส้นเดิมได้เลยนะคะ ก็ตามเส้นทางที่ GARMIN แนะนำได้เลยค่ะ พอถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเขาก็จะขึ้นว่า course complete นะคะ ก็ถือว่าภารกิจของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งการเดินป่าโดยใช้ GPS ของ GARMIN ตัวนี้นะคะทำให้กิฟเนี่ย ถือว่าหายกังวลเลยกับเรื่องของการเดินป่านะคะ ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากมือใหม่ใช้ได้ ใครที่โปรก็สามารถใช้ได้ดีเลย อันนี้กิฟคิดว่าอย่างนั้นนะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยง่ายไม่หลง แล้วก็ถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการหา Smart Watch ตัวจบที่ได้ทั้งเรื่องของความสว่างหน้าจอแบบสุดๆ สว่างแบบไม่แสบตาจนเวอร์นะคะ กิฟแนะนำตัวนี้เลย อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของฟีเจอร์ทั่วไปมีครบ ฟีเจอร์กีฬา โอ้โห รองรับมากถึง 100 ประเภท มีตัวอะไรอีกอะ combo มีตัว Multi Training ฟีเจอร์สุขภาพต่างๆ อย่างที่กิฟบอกไปมันถือว่าใช้ได้ดีแล้วก็ครบครันเลยนะคะ ใครที่เป็นสายลุยสายกีฬา outdoor แล้วก็สายผจญภัยอย่างกิฟนะคะ แล้วก็อยากได้เรื่องของฟีเจอร์สุขภาพที่ครบครันด้วย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเท่าที่กิฟลองใช้มาสักพักตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตอนแรกอะที่กิฟเจอก็คือว่าด้วยความที่ว่ากิฟเป็นผู้หญิงข้อมือค่อนข้างที่จะเล็กกว่าผู้ชายนะ ปัญหาแรกที่กิฟเจอก็คือรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็ดูใหญ่อะถ้าสังเกตดูนะ ทุกคนอาจจะเอะใจว่าเอ๊ะน้องกิฟเนี่ยใส่นาฬิกาใหญ่กว่าข้อมือหรือเปล่า อันนี้ก็ตอนแรกกิฟก็คิดเหมือนกัน แต่พอกิฟได้ลองใช้ทุกวันเอาออกไปวิ่งใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การที่เจอปัญหาแบบว่าใส่แล้วหนักใส่แล้วอึดอัด ตัวนี้ไม่เจอเลยนะคะณตอนนี้นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือกิฟชินละสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้หญิงกังวลว่าจะเจอปัญหาแบบกิฟขอให้คลายกังวลไว้เลยค่ะว่าถ้าใส่ไปสักพักปัญหานี้จะหมดไปแน่นอน ถ้าคุณผู้ชายเหรอกิฟคิดว่าไม่น่าจะเจอปัญหานี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนาะเท่าที่รู้กันก็คือว่าผู้ชายส่วนใหญ่ข้อมือจะใหญ่ แล้วก็นาฬิกาลักษณะนี้เนี่ยเวลาที่ผู้ชายใส่มันจะดูเท่ มันจะดูสปอร์ต แล้วก็ไม่ค่อยเถอะทะเท่ากับผู้หญิงนะ แต่อันนี้กิฟคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของ Garmin Fenix 8 รุ่น MicroLED แบบที่กิฟใส่ตอนนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง หาซื้อได้ที่ www.garmin.com หรือว่าจะซื้อผ่านทาง GARMIN Official Store ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวกิฟจะแปะลิงก์ใต้ description ละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคน enjoy กับการใช้ชีวิตแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ